Center หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นายสถินพิมพ์โพชา เดิมนั้นมีอาชีพทำนาและเลี้ยงสุกรรายย่อยควบคู่กัน ซึ่งมีรายได้เลี้ยงครอบครัวไม่มากนัก ต่อมาเกิดขาดทุนจากการเลี้ยงสุกร จึงเลิกทั้งสองอาชีพ ประจวบเหมาะกับทางโครงการส่งเสริมการเลี้ยงสุกรกบินบุรี ขยายพื้นที่การเลี้ยงสุกร จึงเข้าร่วมโครงการกับทาง ซี พี เอฟ โดยเริ่มเลี้ยงสุกรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จำนวนหนึ่งโรงเรือน เจ็ดร้อย ตัว จากการที่มีรายได้แน่นอนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จึงสร้างโรงเรือนเพิ่มอีกหนึ่งหลัง เลี้ยงสุกรเพิ่ม หกร้อยห้าสิบ ตัว รวมเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตัว หนึ่งปีเลี้ยงสองรุ่น รุ่นละ ห้า เดือน จากนั้นพักเล้า สอง อาทิตย์เพื่อทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรค ก่อนจะนำสุกรรุ่นต่อไปมาเลี้ยง ขณะเดียวกันยังได้ลงทุนทำระบบบ่อไบโอแก๊ส ซึ่งนอกจากจะช่วยกำจัดกลิ่นมูลสุกรได้แล้ว ยังสามารถนำแก๊สจากมูลสุกรมาปั่นเป็นกระแสไฟฟ้าใช้ในโรงเรือนแล้วในบ้าน ทำให้ประหยัดค่าไฟฟ้าในแต่ละเดือนได้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์
ไบโอแก๊สลงทุนที่แรกดูว่ามันจะเยอะ พอเราทำมาเราลงเครื่องลงอะไรช่วยลดกระแสไฟฟ้าได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ค่าไฟฟ้าแสนสองต่อรุ่นนี้ลดได้เยอะ แล้วก็จะจัดระบบเรื่องกินได้ด้วยครับ ชุมชนข้างๆ ก็คุ้มได้เยอะสำหรับวันนี้ คิดว่าคุ้มค่ามากๆ
นายสถินบอกด้วยว่าจากรายได้ที่แน่นอนทำให้เงินที่กู้มาสร้างโรงเรือนหลังแรกนั้น ส่งเงินกู้ครบแล้ว ส่วนโรงเรือนหลังที่สองที่สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คงเหลือยอดเงินกู้ที่ต้องชำระอีกไม่มาก และในอนาคตคิดส่งต่อกิจการให้ลูกหลานได้สืบเนื่องต่อไป
และทั้งหมดคือรายการ Business Watch จับกระแสธุรกิจในค่ำคืนนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามทุกความเคลื่อนไหวทางธุรกิจครบจบที่เดียวกับรายการ Business Watch ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้เราสองคนและทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ